สบายดี มื้อนี้สาวหงก็สิมาเว้าเรื่องเงินเนาะ ก็สิเอาความรู้นิดหน่อยมาฝากเนาะ ก็สิมาเว้าเรื่องเงินกีบเป็นเงินไทยเนาะว่าเท่าใดเท่าใดเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดหรือว่าสาวหงเว้าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าเงินบาทสาวหงก็รู้อยู่ แต่ว่าก็บ่หลายเนาะ ก็พอรู้อยู่ แต่ว่าก็สิเว้าเป็นเงินไทยแล้วก็เงินกีบสู่ฟังเนาะ อันนี้แม่นเงินกีบเนาะ ส่วนสาวหงสิเว้าตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ใบที่น้อยๆขึ้นก่อนหาใบใหญ่สุดของเงินกีบเงินลาว นี่สาวหงสิเริ่มจากใบน้อยก่อนเลยเนาะ อันนี้แม่นใบพันกีบเด้อเจ้า ใบพันกีบ เดี๋ยวสาวหงสิไล่เป็นเงินลาวก่อนเนาะ แล้วจั่งสิมาเทียบเป็นเงินไทยนำหลัง อันนี้ใบพันกีบ พันกีบ ใบพันกีบสิเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ใบ 2,000 ใบ 2,000 กีบเนาะ ใบ 2,000 กีบ หน้าตาสิเป็นแบบนี้ อันนี้แม่นใบ 5,000 ใบ 5,000 กีบเนาะ 5,000 กีบ อันนี้แม่นใบ 10,000 10,000 กีบจ้า
หนึ่งบาทหนึ่งใบ
อันนี้แม่นใบ 20,000 กีบเนาะ ใบ 20,000 อันนี้แม่นใบ 50,000 กีบ ใบ 50,000 อันนี้แม่นใบแสนเนาะ แสนกีบ 10 หมื่น <laughs> 10 หมื่นเนาะ 10 หมื่นกีบ นี่คือใบแสนใบใหญ่สุด แล้วสาวหงสิมาเทียบเป็นเงินบาทให้ฟังเนาะบัดนี้ ตอนนี้สาวหงก็ไล่ให้ฟังแล้วเป็นเงินกีบเนาะ แต่ว่าบัดนี้สาวหงสิมาเทียบเป็นเงินไทยว่าเท่าใดเนาะ อันนี้ใบพันกีบเทียบเป็นเงินไทย 5 บาท 5 บาท 1,000 กีบเด้อจ้า ใบ 2,000 กีบเทียบเป็นเงินไทยแล้ว 10 บาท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  ส่วนอันนี้แม่นใบ 5,000 กีบเด้อจ้า 5,000 กีบ เงินไทยนี่ 20 บาท เงินไทย 20 บาท อันนี้ใบ 10,000 10,000 กีบ เทียบเป็นเงินไทยเนาะกะ 40 บาท 40 บาทจ้า อันนี้ใบ 20,000 กีบ เงินไทย 80 บาทจ้า เงินไทย 80 บาท ສິວຕຸ່ມເບ້ອເລີຍ. อันนี้ใบ 50,000 กีบเนาะ 50,000 ถ้าเทียบเป็นเงินไทยตอนนี้ ถ้าว่าเงินตอนนี้เงินมันก็ขึ้นเนาะ ก็บ่ฮอด 200 ถ้าว่าช่วงเงินลง 25 นี่ก็พอดี 200 บาทเนาะ เงินมันก็บ่คงที่ ขึ้นๆ ลงๆ ถ้าว่าเงินขึ้นก็สิ 100 กว่าบาท อันนี้แม่นใบแสนกีบ ใบแสนเนาะ 10 หมื่น ใบ 10 หมื่นนี่แหละ ใบ 10 หมื่นนี่เทียบเป็นเงินบาทกะช่วงนี้เงินมันขึ้นเนาะ เงินขึ้นนี่ 100,000 กีบนี่กะสิได้อยู่ 300 ปลาย 300 ปลายๆ นี่เนาะ 300 ปลาย ถ้าช่วงเงิน 125 เนาะ เงิน 125 เงินลงกะสิแม่นสิเทียบอยู่ 400 ส่ำกับเงินไทย 400 บาท ถ้าว่าเงินมันขึ้นคือตอนนี้เงินร้อยละ 33 34 เนาะ มันกะสิได้อยู่แค่ 300 บาทเนาะ 300 บาท ตอนนี้สาวหงกะได้ไล่ให้ฟังเบิดแล้วเนาะ ถ้าว่าสาวหงเว้าผิดหรือว่าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยหลายเนาะ เพราะว่าสาวหงกะเงินไทยกะฮู้อยู่แต่บ่หลายเนาะ คลิปนี้สาวหงก็ขอจบเพียงเท่านี้ และฝากติดตามคลิปต่อไป และกดไลค์กดแชร์ให้สาวหงนำเด้อ